มาดูโรงแรม4ดาวกันนะครับ ในราคาพันต้นๆนะครับนี่ห้องเป็นห้อง basic deluxe นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูห้องน้ำก่อนนะครับ มีอะไรกันบ้างนี่ ห้องน้ำมีอ่างด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีแปรงสีฟันที่แถมมาให้ในโรงแรมนะครับผม แล้วก็มาดู นี่ ว่ามีอะไรบ้างครับเป็นชากาแฟนะครับ basic นะครับในตู้เย็นก็จะมีน้ำอีก2ขวดที่แช่อยู่นะครับ แล้วมีอะไรกันอีก ก็จะมีไดร์เป่าผมนะครับไดร์เป่าผมอยู่ในถุง ที่เขาเก็บมาไว้ ในโรงแรมนี้ถ้าใครมาพักก็จะได้ค็อกเทลฟรีด้วยนะครับ เป็นค็อกเทลแบบไม่ใส่แอล2แก้ว แล้วก็ยังมีส่วนลดคาเฟ่อีก 30% นะครับผมนี่เตียงนะครับ เตียงนอนนอน2คนได้สบาย เรามาดูวิว ตรงห้องกันนี่วิวตรงห้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนอีกหลังโรงแรม ถ้าหน้าโรงแรมก็จะเป็น อีกทางอีกมุมหนึ่งเป็นมุมถนนนะครับ ก็ถ้าใครมาเที่ยวแถววังเขตวังทองหลางนะครับ ก็ไม่รู้จะพักโรงแรมไหนก็อย่าลืมมาลองพัก โรงแรมนี้กันนะครับ โรงแรมทาวน์อินทาวน์นั่นเองนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ